Good morning ค่ะ You woke up early.
So,
What?
Can you put my character that I want on my shirt, on? Did you put that yet?
What?
Did you put the character on my shirt yet?
Does daddy come already? Good job, Maddie. You know this very well done, yo. เสร็จแล้วค่ะ
I have to fly enough so we can keep doing that.
What's shorter than no minute?
1 second.
What's shorter than 1 second?
Now.
ถึงแล้วค่ะ โอเค มาถึงแล้วค่ะ วันนี้เร็วมากเลยอะมาถึงก็ไปเอารถก็คือเขารอไว้เลยเนาะ แล้วจะบอกว่าไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะคะ ถุงมือก็ไม่ได้เอามา ตอนนี้คือแบบมือแข็งแล้ว เพราะเข้าใจว่าแบบเย็นแต่อาจจะไม่ได้เย็นขนาดนี้ อันนี้เหมือนแบบยัง winter ของที่นู่นอยู่เลยอะ แล้วก็ วันนี้นะคะ ตลาดไทยสัญจรนะคะ มีของมาให้ลูกค้า3ที่ค่ะ ที่แรกนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน แพ็คใส่กระเป๋ามาอย่างดีนะคะเพิ่งแกะออกจากกระเป๋าเมื่อกี้นี่ค่ะครกขนาด 9 นิ้วนะคะ เป็นแบบตลาดไทยสัญจรมาถึงลูกค้าเลยนะคะ
Fly, fly.
โอเค ตอนนี้จะไปบ้านน้องหมูกันก่อนค่ะ Are you cold?
No.
Not cold. <laughs> Really? หนาวมาก
Really?
เหมือนเสมือนว่าเรามาช่วงหน้าหนาวนี่ไม่ใช่หน้าหนาวแล้วนะแต่ โอ้โห It's still a lot of snow, right?
Where are we going now?
นี่ค่ะ เพื่อนจอนออนไลน์ไม่ได้ออนไลน์ขอบคุณขอบคุณค่ะ เสร็จจากบ้านน้องมุกแล้วค่ะกำลังจะ ไปบ้านน้อง
We have to buy some fun things.
อ้อยอีกแล้ว
What?
เย็น มาก
I have to buy some fun foods.
น้องบอกทำไมพี่ต้องเอาหิมะมาด้วย
And Dad, we have to find some toys.
เมื่อวานอากาศดีมากนะคะ น้องเขาบอกว่าเมื่อวานอากาศดีมาก แต่วันนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบ นั้น
Dad, we have to buy toys.
ถึงร้านลูกค้าร้านที่3แล้วนะคะ คือร้านนี้ นี่หิวมากเพราะว่า
Maybe a green colored Jeep.
เวลานะคะ
Should we buy a green Jeep?
so 2 hour different, right, from Toronto?
Mm-hmm.
2 ชั่วโมงนะคะที่เวลาต่างจากโตรอนโตแล้วก็ เวลา จ
I kind of like the green Jeep there, Maddie. Maybe we should buy it.
ะช้ากว่า ก็นี้ตอนนี้ก็คือ
No, I don't.
<laughs>
ที่นี่คือ บ่าย 2ก็
We should not buy cars.
เท่ากับประมาณสัก 4 โมงของโตรอนโตนะคะ ตอนนี้ก็เลยได้ขนมน้องก้อย เดี๋ยวจะให้ดูความกรอบนะคะ นี่ค่ะ
I like the looks of them, but I don't like driving them.
ให้ดู ความกรอบ นี่ค่ะกรอบมาก What about Thai?
Has sushi and Thai.
So it's not real Thai then. <laughs> อืม
You're not going to sell sushi in your restaurant, honey?
อื มกรอบ มาก
You like Japanese so much.
It's bigger than I expected to be.
อือหือ
Look. Cheese.
เมื่อกี้เจอชาไข่มุกนะคะ ก็เลยลองว่าจะอร่อยไหม เพราะเขาบอกว่าหวาน เลือกความหวานได้ด้วยว่าจะเอาหวานขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะก็รอ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมารอนานขนาดนี้เนาะ ก็คือโทรศัพท์แดดอะค่ะ สแกนเฟซสแกนหน้าไม่ได้นะคะ คือแบบเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายก็เลย แล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ด้วย <laughs> เพราะว่าน่าจะร่วงบ่อยนะคะ ก็เลยเข้าไปที่ Apple ตะกี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องให้เลยแต่ขอรอชั่วโมงนึงเพราะว่าคนเยอะมากเมื่อกี้ที่ Apple Store นะคะ คนเยอะมากแล้วก็ เขาก็เลยแบบที่เนี่ยเวลาเราเครื่องเรามีปัญหานะ คือ แค่ book appointment เข้าไปนะคะ แล้วถ้าเครื่องเขาแบบบางทีอะเครื่องไม่ได้เป็นอะไรมากของกุ้งมีอยู่ครั้งนึงแบบเป็นอะไรนิดนิดเดียวเองที่จริงอะซ่อมได้นะ แต่เขาบอกให้เปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยนะคะ ก็เลยรอตอนนี้คือ1 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยตอนนี้แมดดี้ก็มาเล่นข้างหลังนะคะเขามีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ เราก็แบบ ฟรีหรือเปล่า ฟรีด้วยนะคะ ทุกคนก็แค่ลงชื่อเข้าไปแบบว่าออนไลน์เลยนะคะ ตอนนี้ก็รอ1 ชั่วโมง Dad อยู่ข้างในแล้ว แต่ตอนนี้จะบอกว่า โทรศัพท์กุ้งแบตหมดเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นมาครึ่งเครื่องมากุ้งไม่ได้ชาร์จนะ ยังไม่ถึงที่พัก เลยของเต็มรถเลย
Ha ha. Hey! Don't show them my toy.
โอ้ <laughs> ตอนนี้นะคะเรา ทำโทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ
You're gonna make
ได้เครื่องใหม่ new phone
I do it.
ได้เครื่องใหม่เลยนะคะ <laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอย่างเวลาทำประกันเราก็จะได้เปลี่ยนเครื่องฟรี เขาก็ไม่ได้จำกัดด้วยนะว่ากี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ใครก็จะอยากไม่อยากเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆเนาะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทานมื้อค่ำเรียบร้อยแล้ว และเรากำลังจะไปที่พักกันค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ เราได้มาพักที่พักของเราเอง เพราะว่าเพิ่งเสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้ต้องเดินทางไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะคะ มา4 วันประหนึ่งว่ามาเป็นแบบ
Mad. And what's your name?
อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะ
Entire mountain, then we can eat a cloud.
Yeah.
We can eat a cloud if we go on that mountain.
Really?
Yeah, because look, all the clouds are going there.
โอ้หนาวด้วยนะแมทเนี่ย
Do you see all the clouds are going there?
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้กำลังจะไปที่พักแล้ว หนาวมาก